สวัสดีครับทุกคน JPN Hobby ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันอีกครั้งนะครับผม คลิปนี้จะมารีวิวโมจีนนะครับ ค่าย SNAA นะครับ YR02 Blade King Scale 1:100 นะครับ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนเข้ามาดูคลิปนี้แล้วอยากเห็นคลิปประกอบก็เข้าไปดูได้ที่ช่องเลยนะครับผม ดูรายละเอียดเลยครับ รายละเอียดดีมากเลยอะการแยกสีของ Gunpla ตัวนี้ก็ทำได้ดีมากเลยนะครับ ลงตัวมากเลย มาดูจุดขยับกันนะครับ หัวก็เนี่ยก้มหน้าเงยหน้าได้ แล้วก็หมุนรอบได้แล้วนะครับ แต่ต้องจับดีๆ แล้วก็ค่อยๆหมุนนะครับ เพราะมันแน่นจัดเลย ไหล่ก็นี่ครับยกขึ้นได้ แขนก็กางออกได้แบบนี้เลยนะ แต่ข้อต่อตรงช่วงไหล่นี่แน่นมากนะครับ แล้วแขนนี่ครับหมุนได้แบบนี้ แล้วก็งอได้สุดแบบนี้เลยนะครับ ดีอะจุดขยับอะครับ มือก็หมุนได้รอบไปเลยนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็ตรงหลังมือตรงนี้สามารถเลื่อนขึ้นลงได้นะ นิดหน่อย เอวก็นี่แหละครับ ก้มหน้าเงยหน้า เอ็นซ้ายเอ็นขวาได้แบบนี้เลยครับ แน่นมากครับ ชิ้นส่วนแต่ละจุดนี่คือแน่นจริงๆ แต่หมุนรอบไม่ได้นะครับ เอว แล้วก็นี่ครับอิสระ กระโปรงนี่คือขยับได้อิสระเลยครับ ตรงนี้ก็หมุนได้รอบเลย ข้างหลังก็นี่ครับได้ ขยับได้อิสระรอบตัวเลย จุดขยับขาก็ดีนะครับ แน่น แน่นเหมือนกัน แน่นทั้งตัวครับ Gunpla ตัวเนี้ย เตะขึ้นมาข้างหน้าได้ขนาดนี้เลยนะครับ ค่อนข้างสูงมากเลยนะ ไปข้างหลังก็นี่ครับ ได้สุดแบบนี้เลย แล้วก็หมุนได้รอบ แล้วก็งอขาได้ประมาณนี้นะครับ งอขา แล้วก็งอได้ไม่สุดเท่าไหร่ เพราะมันติดตรงไอพ่นข้างหลัง แต่ก็แค่นี้ก็พอแล้วครับ เพียงพอละต่อการจัดท่า นี่ครับ ตรงนี้คือผมชอบมากเลย มันขยับได้แล้วมันเป็นเหมือนแบบไอพ่นอะเฟี้ยวจริงครับ มาดูเท้ากันดีกว่า เท้าก็หมุนได้รอบ ปลายเท้าก็ขยับได้แบบนี้นะครับ เท่จริงนะ Gunpla ตัวนี้คือสุดเลยครับ มาดูอาวุธกันบ้างดีกว่า นี่เป็น backpack นะครับ นี่เป็นดาบสั้นคู่ นี่ก็ดาบสั้นคู่เหมือนกันครับ นี่เป็นดาบยาว 2 คู่ ทุกอันปลายแหลมหมดเลยนะครับ ต้องระวัง อันนี้เป็นดาบยาวคู่หนึ่ง แล้วก็มีปืนมาให้ด้วยนะครับ ปืนสามารถเอาพาใส่สีเขียวนะครับ ไปใส่ได้นะ มันก็จะกลายเป็นดาบอีกเล่มหนึ่ง แล้วก็ action base ที่โคตรใหญ่ครับ แล้วก็มีมือแถมมาให้ด้วยนะครับ ฝั่งละ6ข้างเลยนะ แล้วก็มีหน้ามาให้เปลี่ยนนะครับ 1 หน้า อันนี้เอาไว้เล่นกับ backpack ข้างหลังนะครับ มาลองเล่นกันดีกว่า ว่าดาบที่แถมให้มาจะเปลี่ยนเป็นอะไรได้บ้างนะครับ ติดไปก็จะได้ เป็นโล่แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาดาบเอาอะไรมาใส่อีกก็จะกลายเป็นแบ็คแพ็ค ที่สุดแสนจะอลังการ นี่ครับ ยืนได้นะครับ ยืนได้แบบตรงๆได้เลย สบาย เพราะข้อต่อมันแน่นมาก แล้วที่สำคัญคือเท่มากครับ แล้วก็อันนี้เป็นโล่นะครับ มาประกอบทำเป็นโล่นะ เนี่ยครับ ติดไปที่แขน มันจะมีช่องให้ใส่อยู่ครับ นี่ก็จะกลายเป็นโล่ คือมันสามารถเปลี่ยนได้หลายรูปแบบครับเท่มากจริงๆ คือคุ้มแล้วครับสำหรับผมนะ อันนี้เป็นแบ็คแพ็คอีกรูปแบบหนึ่ง นี่เลยครับ เท่จริงๆ ถูกใจมาก ยอมรับเลย แล้วตัวใหญ่ด้วยครับ สูง 23 เซนนะครับ ตัวเนี้ย เนี่ยครับ เอาพาใส่มาติดกับปลายปืนก็จะได้เป็นดาบยาวแบบนี้ เป็น Gunpla ที่คุ้มและดีงามมากๆเลยครับ คือมันมีของแถมมาให้เยอะมากเลยดาบเนี่ยทั้งดาบยาวอีก 3 คู่ครับ นะครับ แล้วดาบสั้นอีก 2 คู่ แล้วก็มีปืนที่สามารถเปลี่ยนเป็นดาบได้อีก อันนี้คือข้อเสียสำหรับผมนิดหน่อยนะ คือเนี่ยครับ ตรงมือมันค่อนข้างหลวมไปนิดนึง แล้วก็กระโปรงข้างหน้าก็หลวมครับ แล้วก็ จะเรียกว่าข้อเสียได้ไหมฮะ คือชิ้นส่วนมันแน่นมากครับ เวลาขยับต้องระวังเลยนะ เพราะ คอผมหักไปแล้วเรียบร้อยครับ ที่เห็นนี่อยู่คือกาวไว้ครับ แต่ก็ นั่นแหละครับ แน่นเกินไปบางทีก็ แย่เหมือนกัน นี่ก็หลวมนะครับเนี่ยผมเขย่าเมื่อกี้หลุดออกมาเลย แล้วก็นี่ครับตรงดาบหลวม แต่ก็โดยรวมก็ถือว่าดีมากครับของ Gunpla ตัวเนี้ย คือเฟี้ยวจริงๆ ต้องหาจัดมาต่อกันสักตัวหนึ่งแล้วครับนะครับ การจัดท่าจัดทางอะไรก็คือเฟี้ยวหมด จัดได้ทุกท่าครับ ยืนเตะขาเดียวยังได้เลยนะ ยืนแบบยืนขาเดียวอะ แต่ผมไม่ได้ถ่ายมาให้ดู ขอโทษทีครับ นะครับ ลองดูกันไป เพลินๆเลยครับ ว่า ถูกใจหรือเปล่า อาจจะช่วยในการตัดสินใจในการซื้อได้ นะครับเท่จริงๆนะ ผมแนะนำเลยตัวเนี้ย แล้วตัวใหญ่นะครับ สำหรับคนที่ชอบ Gunpla ตัวใหญ่ก็คือได้เรื่องเลย อาวุธเยอะด้วยครับ คือราคา 1,200 ที่ผมได้มาก็คือ คุ้มเลยครับ สำหรับผมว่าคุ้มจริงๆนะ โมจีนตัวนี้ ผมก็เพิ่งเคยต่อโมจีนเหมือนกันนะ โมจีนที่เป็นแบบที่ไม่ใช่โมจีนก๊อปอะ ก็เพิ่งเคยต่อนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรก ก็ ก็ถือว่าไม่ผิดหวังครับ ตัวนี้ มาลองฟังข้อดีข้อเสียในมุมมองของผมกันบ้างดีกว่าครับ ข้อดีก็คือ เท่อย่างแรกเลยนะ อย่างที่สองก็จุดขยับแน่น คือจัดท่าไหนก็คือไม่ต้องกลัวเลยครับ ได้เล่นทุกท่าแน่นอน แล้วก็อาวุธเยอะเยอะมาก แล้วก็ถ้าเทียบกับที่ได้มาก็คือ 1,200ก็คือคุ้มครับ แต่ข้อเสียก็มีนะครับ แต่ก็นิดหน่อยสำหรับผมนะ ก็คืออย่างที่บอกครับ ตรงข้อมือมันหลวมไปนิดหน่อย แล้วก็ตรงกระโปรงข้างหน้าก็คือหลวมครับ แล้วก็ จุดขยับแน่นเกินไป ตอนขยับก็เลยต้องจับดีๆนะครับ เดี๋ยวจะหักแบบผม ก็ประมาณนี้ครับผม ถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดไปก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JPN Hobby ไว้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นการรีวิว Gunpla ตัวไหน รอรับชมได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ See you ครับผม